สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนัดกับหมอนะคะ วันนี้แพรพี่หลูหลานะคะ พี่ต้นพี่เนก็มารายงานตัวอีกเช่นเคยนะ
ครับน้องแพรครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้ตอนที่พี่หลามาถึงเนี่ยพี่ว่าพี่หูไม่ฝาดนะพี่ได้ยินเสียงเหมือนคนแบบกำลังตบกันอยู่เงี้ย
อืม ทำไมคะ ตบกันเลยเหรอคะพี่
พี่ใช่ป่ะฮะ
จริงๆมันก็ใช่
อ้าวแล้วไอเสียงตบที่พี่ได้ยินเนี่ยเขาตบอะไรกันครับ
คือ วันนี้ค่ะรายการของเราเนี่ยจะมีการโชว์ตบสดๆในรายการเลย
เฮ้ย
อ้าวตกใจ
โชว์ตบกันสดๆเนี่ยนะ
สดๆเลย แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่า รายการเราเนี่ยไม่ได้มาตบกันแบบนั้น วันนี้นะคะเป็นการตบหน้าเพื่อเสริมความงาม
มันเป็นยังไงครับ
เคยรู้ไหมว่ามันมี
ตบหน้าเพื่อเสริมความงาม
เสริมความงามได้
อยากรู้แล้วครับน้องแพรครับ
อยากรู้ก็คือการตบครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็คือช่วยเสริมโหงวเฮ้งเสริมความงามทำให้ใบหน้าเนี่ยดูอ่อนเยาว์ขึ้น
อืม แปลว่าวันนี้ต้องมีแขกรับเชิญพิเศษมาแน่ๆเลย
แน่นอนนะ เราก็ต้องเรียนเชิญพี่มือตบของเราเลยดีกว่านะคะ คุณเอินชนกตีระสิริสินนะคะ เจ้าของกิจการตบหน้า by เอินชนกค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณเอินชนก
โอ้โห
สวัสดีค
โอ้โห
นี่
่ะ
มาต้อนรับเทศกาลตรุษจีนด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อแน่นอนค่ะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะคะ
นี่ ได้เลยครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเอิญนะคะ ตบหน้าโง่เฮงตบหน้าเบือนชนกค่ะ
โอ้โห
มาเต็มจริงๆนะ
ใช่
อยากทราบเหลือเกินว่าศาสตร์เนี้ยมีมานานหรือยังครับ
โอ้ยศาสตร์นี้นะคะเป็นศาสตร์การตบเนี่ยแหละเป็นภูมิปัญญาของคนไทย
ครับ
ค่ะของคนไทยไม่ใช่จีนนะคะ
อะค่ะ ใช่ ไม่ใช่เป็นของคนไทยเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีการสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว
อืม เหรอครับ
ใช่
แล้วคุณเอิญไปเรียนรู้มาจากไหนได้ยังไงครับ
ค่ะก็คือเรียนจากคุณกุ้งเขมมิกาค่ะ
นั่นสิคะ
อ๋อ
ใช่
คือ
คุณกุ้งเขมมิกาก็ที่มีตบนมตบนมตบหน้าที่ออกรายการกันทั่วไปใช่
อ๋อ
อ๋อ
แล้วอย่างนี้การตบแบบนี้มันช่วยเสริมความงามได้จริงๆเหรอคะ
ใช่ที่เอิญเรียนมานะคะเป็นตบเสริมโหงวเฮ้ง
ค่ะ เป็นยังไงเอ่ย
ค่ะ ศาสตร์โหงวเฮ้งก็คือจะเป็นศาสตร์ที่ว่าเป็นความสวยศาสตร์ตบก่อนละกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ศาสตร์ตบเนี่ยก็คือจะเป็นความสวยแบบธรรมชาติอะค่ะเป็นความ
ครับ
ค่ะ
สวยธรรมชาติโดยใช้สองมือนี้ในการกระชับใบหน้าเสริมโหงวเฮ้ง
ครับ อือฮึ อืม
ส่วนหลักโหงวเฮ้งเนี่ยก็คือจะเป็นการทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูสมส่วน
ค่ะ อ๋อ
ในทุกๆจุดแล้วก็จะมีแบบว่าความสวยความหล่อเพิ่มเข้าไปด้วย
เหรอครับและ
อืม
ใช่
ส่วนใหญ่ที่คนมาปรึกษาเราเนี่ยเขาจะ ตอบให้เป็นยังไงครับ
โอ้ร่ำรวยรับทรัพย์บารมี
อ๋อเหรอ
โอ้ย
เพิ่มพูนใช
ฮะ
เสริมโงเ่เฮงอย่างนั้นเล่ยนะ
เคยได้ยินมาว่าโหงวเฮ้งนี่เขานับตามอายุบนใบหน้านะว่าอายุเท่าไหร่ต้องไปตรงไหนตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ใช่เราก็จะทำให้ได้ใกล้เคียง
อ้าวเหรอคะอืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็ต้องมีสวยหล่อด้วยถ้าตบโหงวเฮ้งธรรมดานี่บางทีอาจจะหน้าแป้นไปเลย
สวยหล่อนี่หมายถึงว่าตบให้หน้าเรียวก็ได้อะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแน่นอนจริง
มีตบหน้าเรียวตบหน้าสไตล์เกาหลีอย่างที่เขาฮิตฮิตกัน
ๆเหรอครับ
โหมีหมดเลยเนาะ
แล้วก็จะ ใช่ตบแบบสวยหล่อแบบตามดาราหรือว่าจะตบสมัครสายการบินก็ได้
ค่ะ
เหรอ
อ่าใช่
แล้วมีคนมาสมัครตบให้หน้าบานไหม หรือชอบเป็นคนหน้าใหญ่อยู่
โอ้ไม่มี
<laughs>
บ้านผมเป็นคนหน้าใหญ่ชอบเป็นคนหน้าใหญ่ตบให้หน้าใหญ่เนี่ย
คงไม่ใช่นะ
อ๋ออันนั้นต้องมาจากจิตใจ
อ่ะเดี๋ยวถามคุณเอิญชนกก่อนว่า ทำไมถึงสนใจที่จะเรียนด้านนี้คะ
เพราะว่าเราเห็นผลกับตัวเราเองอะค่ะ
ค่ะ
ว่าเราตบแล้วเนี่ยเอ้ยเราเห็นผลจริงเดี๋ยวขอรูปหน้าก่อนตบได้ไหมคะ
อ๋อม
ใชี
รูปห่น้าให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยใช่ไหมครับอย่างที่ขึ้นอยู่ข้างบนนั้นใช่
ค่ะขออนุญาต
อันนี้นะคะอันนี้จะเป็นหน้าคุณพ่อ
ไหมฮะ ครับ
อันนี้คุณแม่นะคะก่อน
ครับ
ค่ะ
ตบหลังตบน่าจะเห็นใช
before after
่
ก่อนนี่คือทาง
ก่อนที่คือทางด้านทางพื้นขาวค่ะ
ทาง
ค่ะ
อัน
ซ้ายฮะ
ใช่ทางด้านซ้ายส่วนทางด้านขวานะคะก็คือจะเป็นหน้าหลังตบค่ะก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า
ครับ ครับ อ๋อ ว่าเรียว
เรียวเรียวเรียวขึ้นแล้วก็ตรงโงเห้งเนี่ยตรง
ค่ะ
ช่วงคิ้วเนี่ยค่ะจะขึ้นจะเป็นปีกขึ้นไปเลย
ครับ
อืม
อ๋อ
อืม
ครับ
นี่คืออาศัยการตบล้วนๆเลย
นี่คุณพ่อ
ใช่ใช่
นี่คุณพ่อใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ใช่
คุณพ่อตบเปลี่ยนตรงไหนครับ
อ่ะเห็นได้ชัดตรงแก้มค่ะ
อ๋อ
ตรงแก้มน่าจะเรียวเล็กลงมาเลย
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็ตรงคิ้วอะค่ะจะได้สมส่วนเข้ารูปมากขึ้น
อืม
อ๋อครับผมเอ๊ะแล้วอย่างตบแบบนี้นี่ใช้เวลานานไหมครับในการตบเนี่ยฮะ
ค่ะ โอ้โห
หนึ่งคอร์สนะคะตบ4ครั้งให้จบภายใน1เดือนหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเวลาคุณหน้าสวยอยู่แล้วเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวที่ร้านตบหน้าเบลชนกที่เดียวในโลกเลยก็คือตบเฉพาะจุดค่ะ
ขอเฉพาะจุด
ใช่อย่างเช่นว่าอันนี้สวยอยู่แล้วคิ้วสวยอยู่แล้วเอาแก้มลงแก้มจากซาลาเปาเอามาเป็นหมั่นโถเล็กลงแต่ก็ยังคงความเป็นจีนอยู่
ครับ อ่า
อ่
อ๋ออย่าง
อ๋อ
า
นี้นี่เอง
คือเลือกได้ตามโห่
ใช
แล้ว
เฮงแล้วเราก็ดูให้เขาได้ด้วย
ตบที่ว่าครบคอร์สหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะอยู่ได้นานแค่ไหนคะ
ค่ะ หนึ่งคอร์สนะคะก็คืออยู่ที่การดูแลรักษาด้วยกินอิ่มนอนหลับสบายปกติแต่ว่าการดูแลรักษาก็คือราดน้ำเย็นหนึ่งครั้งก่อนนอน
อ่า ค่ะ ค่ะบนใบหน้าเรา
ค่ะก็คือ ใช่ก็คือจะอยู่ถ้าเกิดว่าตบเฉพาะจุดเนี่ยจะอยู่6 เดือนขึ้นไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าตบเป็นคอร์ส4ครั้งก็คือจะอยู่1ปีขึ้นไปแล้วแต่การดูแลรักษาบางคน3ปี5ปีก็ยังอยู่
อืมดีจริง
ครับอันนี้คือตบสไตล์เกาหลีนี่เป็นยังไงฮะ
ใช่ตบสไตล์เกาหลีอะค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นหน้าอาหมวยปกติ
คือยังไงครับ หน้าหมวยปกติ
อ่า
อ่า
หน้าอาหมวยนะคะเสร็จแล้วพอตบปุ๊บหน้าจะเรียวเล็ก
อ่าฮะ
ๆอืม
แต่จะเรียวอย่างเกาหลีเขาคือจะมีเรียวอย่างสุขภาพอะค่ะจะไม่ใช่หน้าเรียว
สุขภาพดี
V shape เลยจะเป็นการเรียวแบบมีน้ำมีนวล
อ่าฮะ มีน้ำมีนวม
อื
ใช่
ตบแล้วหน้ามันบวมไหมฮะถามจริง
ม
ไม่บวมอ่ะ
ไม่บวม
อ่ะนี่หน้าเอิญก่อนตบ
อ๋อ
ค่ะ
หน้าเหลี่ยมมาเลย
ตบหน้าตัวเองก็ได้ฮะ
ใช่
อ๋อเราสามารถทำเองได้ด้วย
นี่ทำเองด้วยเหรอคะให้ใครตบให้หรือเปล่าเปล่า
ใช่ค่ะ เปล่าอันนี้ตบห้น้าตบหน้าแบบว่าอันนี้ก่อนตบน่า
โอ ค่ะ
จะสี่เหลี่ยม
ครับ
อันนี้ตบตามดาราหน้าเรียวแต่อันเนี้ยตบเสริมบารมีโงเ่เฮง
อ๋อ
อ
อ๋อื
อ่า
ม
โอเคโอเค
ก็คือหน้าเราก็คือจะเปลี่ยนได้เรื่อย
เออทีนี้คุณผู้ชมคงจะอยากรู้นะว่ามันตบยังไงทำยังไงนะคะวันนี้เราก็เลยมีอาสาสมัครค่ะพี่หลูหลา
จริงไหมฮะ
ใช่มีอาสาสมัครนะคะจะมาเป็นยังไงดีตัวทดลองให้กับพี่มือตบของเรานะคะก็ต้องขอเรียนเชิญ
น้องแพนเค้กใช่ไหม
ไม่ใช่น้องแอมเคมิกานะคะชัยเจริญนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
โอ้
ะ
ะ
นี่ก็เป็นแฟนประจำรายการเรา
น้องแอม <laughs> เดี๋ยวถามน้องแอมก่อนว่าวันนี้นะคะจะมาเป็นอาสาสมัครให้คุณเขาตบให้เนี่ยถามว่ามีส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าไม่พอใจกับใบหน้าของเราเปล่า
ก็น่าจะเป็นช่วงแบบโหนกแก้มแล้วก็คิ้วค่ะเหมือนตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โหนกแก้มมันเป็นยังไงครับ
ใหญ่
นี่ อันนี้ซาลาเปา เราจะตบให้หน้าอาหมวยเป็นสไตล์เกาหลี
อ่า
เพราะเกาหลีอาหมวยเหมือนกันแต่หมวยอินเตอร์
อ่า อ๋อ
อื
โอเคแปลว่าปัญหาของเขาเราสามารถแก้ให้ได้
ม
ใช่
ค่ะมา
แต่ด้านบนเลยครับ
อันนี้จากเลยค่ะ
นะคะน้องแอมนั่งเลย
สิ่งสำคัญการตบนะคะ ต้องขอเพลงค่ะ
ครับ ต้องมี
มี
ต้อง
เพลง
เพลงด้วยโอ้
เพลงค่ะต้องขอเพลง
music จัดมานี่คือเราจะตบให้หน้าบานขึ้นใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ยกคิ้วค่ะ นี่คือยกคิ้ว
โอเคดูนะครับ นี่ครับสุดยอดอยากให้กล้องมาซียูตรงลูกตาของคนที่โดนตบฝั่งนี้มากเลยฮะเนี่ย นี่ฮะ ต้องบอกว่าที่เดียว ฮะ ในโลกเลยตอนนี้นะฮะ
ถ้าตบเฉพาะจุดนะคะ
นี่ครับ
อือหือ
เอาเลยครับ
ดูในกระจก ข้างนี้จะยกนะคะ
ฮะ
ข้างนี้จะต่ำลงมา
นี่นะฮะ อันนี้คือต้องเรียนมาโดยตรง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะไปตบเองใช่ไหมฮะ
ตบเองอาจจะหน้าบวมได้นะคะ
หน้าบวมได้นะครับ
อืม พี่หลูหลาอย่าลอกเลียนแบบนะคะถ้าไม่ได้เรียน
โอ้เดี๋ยวหน้าบานนะฮะแล้วเป็นคนหน้าใหญ่นะฮะชอบเป็นคนหน้าใหญ่นะฮะ
นี่ค่ะ
วิธีการตบนะฮะ
นี่จะเล็กลงแล้ว
อย่างครั้งแรกนี่เราสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงได้เลยไหมครับ
เห็นค่ะ
แต่ว่าถ้ายิ่งมาครั้งที่2 3 4ก็จะเห็นผลมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูนะฮะ
รู้สึกยังไงบ้างคะแอม
ก็ดีค่ะ
<laughs> ไม่เจ็บใช่ไหมเจ็บ
มอง
ไม่เจ็บ
ไหมเอา
กล้องหน่อย
ค่ะ
ไม่เจ็บนะ
มองกล้องหน่อยครับ
ไม่เจ็บ
เนี่ยค่ะ คิ้วอันนี้จะเป็นฉากสวย
อ่าฮะ
แล้วก็จะยกขึ้น
อ่าฮะ
ค่ะ
โหนกก็คือจะล
อ่าฮะ
งเยอะกว่าข้างนี้ ข้างนี้จะดูแล้วน่าจะใหญ่กว่าเยอะ
เหรอฮะไหนขอกล้องกลางหน่อยครับกล้องกลาง
ค่ะ
CU เข้ามาหน่อยฮะ
อันนี้ก็คือตอนนี้สองข้างไม่เหมือนกันแล้วเป็น
เทียบซ้ายขวาหน่อย
น่าจะเปลี่ยนค่ะ
เขาเรียกว่ามีความแตกต่างให้เปรียบเทียบนะคะ
นี่ค่ะ
นะฮะอ่ะโอเค
เนี่ยค่ะ จะเห็นได้ชัดเจนนะคะ คิ้วข้างนี้จะขึ้น จะหางจะชี้ขึ้นมากกว่าข้าง
มันก็จริงนะดูดิ เฮ้ย
เออจริง
ขวา
เดี๋ยวก่อนแอมเก่งป่ะเนี่ยแอมไม่ได้เก่งนะ
ไม่เก่ง
เหมือน
ไม่
แอ
ยักคิ้วข้าง
เก่ง
มหันมองกล้องให้ดีโอเคอ่ะ
เดียวไง
ขึ้นเยอะกว่าอีกข้างหนึ่งเออ
ต่อ จริงนะคุณผู้ชมลองดูเลยฮะ
แล้วแก้มฝั่งนี้นะคะ จะเล็กกว่า น่าจะเรียว
อืม
โหนกนะคะ จะเห็นได้สองข้าง จะต่างกันข้างนี้จะเล็กกว่า
ใช่
เนี่ยค่ะน่า
เห็นไหม
กล้อง
จะเรียวแล้ว
เห็นไหมเออ
แคบเข้ามาอีกหน่อยได้ไหมฮะแคบเข้ามาอีกหน่อยได้ไหมฮะ ได้เห็นชัดๆหน่อย
เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าเรียวสไตล์เกาหลี
เห็นไหมชัดเจนจริงๆนี่คือ
อ่า
อันนี้โงเห้งรับนะคะ
ครั้งแรกนะ น้องแอม
รับซับ
อืม
น้องแอมไม่เคยตบมา
คิ้วรับซับ
อ๋อนี่เรียกว่าคิ้วรับทรัพย์ใช่ไหมฮะ
ก่อนนะนี่ครั้งแรกเลยจริงๆนะคะคุณผู้ชม
ใช่ มันต้องขึ้นเป็นหางนางพญาอะไรประมาณนั้นเลย
อ๋อขึ้นไปเป็น
โอ
อ่ะต้องขึ้
หาง
้
นเหนือหูค่ะ
นางพญา อืม
โอ้อย่างนี้นี่เอง
โอเคนะครับ
โงเห้งจะดี
นะคะก็
แล้วมันจะอยู่อย่างนี้ไปอีกนานไหมฮะกว่ามันจะ
ถ้ามาทำครบ
กลับมาเหมือนเดิม
4 ครั้งเนี่ยก็คือ 1 ปีขึ้นไปอยู่ที่การดูแลรักษาด้วย
อ๋ออยู่ได้เป็นปีเลยฮะโอ้โห
ใช่ค่ะ
แน่นอนจริงๆเลยครับ นี่
ยอดเยี่ยมจริงๆนะคนที่สนใจนะคะอยากตบหน้าเสริมความงามเสริมโหงวเฮ้งใช่ไหมคะเพื่อให้ใบหน้าของเราเนี่ยมีสไตล์ไหนบ้างนะคะสไตล์เกาหลี
ใช่ เกาหลีหน้าสวยหล่อแบบดารา
หน้าสวยหล่อหน้าสวยหล่อแบบดารานะคะ
หรือจะตบสมัครสายการบินก็ได้ก็ได้ของคนไทย
เหรอฮะ อ๋อแล้วที่มาใช้บริการของเรานี่จะ target เป็นใครฮะ
โอ้ส่วนใหญ่จะเป็นทุกเพศทุกวัยค่ะ
มาเลย
ค่ะ สมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจนะคะอยากจะไปโดนคุณเอินชนกนะคะเป็นมือตบแบบนี้บ้างต้องทำยังไงคะ
ก็ติดต่อมาได้นะคะโทรสอบถามได้ที่
ครับ
082 นะคะ 344 8885 นะคะ หรือเข้าชมทางเว็บไซต์นะคะที่ตบหน้า home com นะคะ หรือว่าจะสะกดเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะ
อืม
ที่บ้านตบหน้า .com ค่ะ
ไปได้ที่ไหนนะคะ
ที่หมู่บ้านสัมมกรนะคะถนนรามคำแหง
ค่ะ
112 ค่ะ
ค่ะก็คุณผู้ชมนะคะอย่าลืมนะถ้าเราอยากจะลองดูนะคะเพื่อตบเพื่อเสริมความสวยความงามหน้าดูอ่อนเยาว์นะคะเสริมโหงวเฮ้งได้ด้วยนะคะก็ลองไปนะคะที่ตบหน้า by เอินชนกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณเอินชนกตีรศิริสินนะคะเจ้าของกิจการตบหน้า
ครับ
by เอินชนกนะคะแล้วก็น้องแอมเขมมิกาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่
ะขอบคุณ
เดี๋ยวว่างๆ
ะ
ค่ะ
จะต้อง